สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม
ท่านสมาชิกชมรม
สวัสดีครูแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะครับผมผมเด็กชายนรวัฒน์สิงห์สิริเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมนะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง แล้วก็ประโยชน์เออไม่ใช่ประโยชน์สิว่ามันทำงานอย่างไรบ้างนะครับผมนะเออเดี๋ยวผมขอแบบยกอุปกรณ์ครู่หนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ รูปร่างก็แบบประมาณนี้นะฮะ ฝุ่น ฝุ่นนี่แบบสุดยอด เดี๋ยวผมจะขอเอ่อแกะเคสคอมพิวเตอร์สักครู่หนึ่งนะครับผมนะ ก็นี่นะครับผมนะก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ก็คือภายในคอมพิวเตอร์นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกเป็นทีละอย่างทีละชิ้นเลยนะครับผมนะชิ้นแรกนะครับผมก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว power supply ใช่ครับมันคือ power supply ครับผมก็คืออุ้ยขอโทษครับ มันคือตัวจ่ายไฟสำหรับคอมพิวเตอร์ครับผมถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือเปิดคอมไม่ติดนะครับผมเพราะว่าไม่มีตัวจ่ายไฟนะครับ ส่วนตัวที่สองก็คือกราฟิกการ์ดครับผมหรือว่าการ์ดจอนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็ประมวลผลในเรื่องของภาพนะครับผมนะก็ถ้าเป็น ซี พี ยู ก็จะประมวลผลข้อมูลแต่ถ้าเป็นการ์ดจอก็จะประมวลผลเรื่องของภาพนะครับผม ต่อมาก็คือ ซี พี ยู นะครับผม ซี พี ยู ก็เหมือนกับการ์ดจอครับแต่ว่าเปลี่ยนจากประมวลภาพเป็นประมวลข้อมูลนะครับผม ส่วน แรม ก็เป็นตัวประมวลข้อมูลนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่ามี แรม เยอะนะครับก็ประมวลผลไวขึ้น น่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อมาครับผมก็คือ storage hard disk นะครับผมเอ้ยใช่นี้ปะวะอันนี้ดิ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือ hard disk ครับผม ยิ่งมี hard disk ที่แรงเยอะแล้วก็เร็วเนี่ยก็จะเปิดคอมได้ไวขึ้น ต่อไปก็น่าจะเป็น cooling มั้งครับ cooling ใช่ปะมี cooling น่าจะแค่นี้แหละครับผมก็เป็นข้างในนะครับประมาณนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับเอ่อคลิปเอ่อ อธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์นะครับผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืม ให้คะแนนผมด้วยนะครับครู ให้คะแนนเยอะๆครับ ขอบคุณครับ